สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาวิเคราะห์ดวงชะตาประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2568 กันนะคะคลิปนี้เป็นคลิปของคนลัคนาราศีมังกรค่ะในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะก็จะมีดาวย้ายแค่2ดวงคือดาวอาทิตย์และก็ดาวพุธ แล้วก็ ดาวพุธเนี่ยเข้าโคจรแบบเสิร์ชจะมีการย้ายราศีอย่างรวดเร็วนะคะเดี๋ยวขออนุญาตปรับดาวแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วก็ ดาวอังคารก็โคจรพักองศาย้ายเข้าสู่ราศีเมถุนไปเรียบร้อยแล้วคนลัคนาราศีมังกรเนี่ยนะคะมีดาวอาทิตย์มีดาวพุธกุมลัคนาอยู่ แล้วดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะ ดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะและดาวเจ้าเรือนอาริเนี่ยนะคะก็เป็นช่วงที่คุณอาจจะรู้สึกเหนื่อยหน่อยปัญหาอะไรก็อาจจะเข้ามา เยอะแยะมากมายรวมทั้ง เรื่องสุขภาพร่างกายด้วยนะคะก็ต้องระวังอาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยได้ง่ายด้วยนะคะคนลัคนาราศีมังกรทีนี้ วันที่5กุมภาพันธ์นะคะก็มีการย้ายของดวงดาวเลย คือดาวพุธย้ายเข้าสู่ราศีกุมนะคะดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะเป็นดาวเจ้าเรือนอาริเนี่ยนะคะ อยู่ร่วมกับดาวคู่สมพลคือดาวเสาร์ และเป็นดาวตัวตนของเราอยู่ในเรือนเงินทองด้วยนะคะก็เป็นช่วงที่เราเนี่ยนะคะก็ยังฝักใฝ่มีความมุ่งมั่นตั้งใจ หาเงินหาทอง ก็คือหารายได้เข้ามาเยอะรายได้ก็มีช่องทางเข้ามาแต่รายจ่ายก็มีเยอะด้วยเช่นกันนะคะอันนี้ก็เป็นจุดหนึ่ง แล้วก็บางที ปัญหาต่างๆเนี่ยนะคะก็มารุมเร้าให้เราต้องใช้จ่ายเงิน ได้เราก็ต้องระมัดระวังการใช้จ่ายเงินของเราไปในทิศทางที่ให้เหมาะสมนะคะ ทิศทางที่เหมาะสมแล้วก็ดูเรื่องความจำเป็นด้วยสำหรับคนลัคนาราศีมังกร ดาวพุธย้ายไปแล้วดาวอาทิตย์ย้ายเข้าสู่ราศีกุมตามเข้าไปในวันที่13กุมภาพันธ์เห็นไหมคะ ดาวอาทิตย์เนี่ยเข้าไปกระตุ้นเรื่องการเงินการทองเนี่ยอยู่ในเรือนกระดุมพระของเจ้าชะตา อาทิตย์กับเสาร์เป็นคู่ธาตุไฟอาทิตย์กับพุธเป็นคู่ปัญญาก็เป็นช่วงจังหวะที่เงินเข้าเงินออกเยอะแยะมากมายนะคะแล้วก็รายได้รายรับเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะหลากหลาย ทำการค้าทำธุรกิจอะไรลูกค้าก็เกื้อหนุน ทำให้คุณมีรายรับที่ดีนะคะแต่รายจ่ายของคุณก็ยังมีอย่างต่อเนื่องอยู่นะคะก็ระวังและบริหารการจัดการใช้จ่ายให้ดีๆและช่วงจังหวะนี้เองเนี่ยนะคะตัวคุณก็ค่อนข้างที่จะ สบายตัวมาบ้างนะคะเพราะว่าดาวเจ้าเรือนมรณะเนี่ย ย้ายออกจากเจ้าชะตาแล้วย้ายจากตัวเราออกไปแล้วนะคะแต่ก็ไปอยู่ในเรือนการเงินการทองก็ไปดูแลเรื่องการใช้จ่ายเงิน ให้มากหน่อยนะคะทีนี้ เรามาเห็นได้ว่าการย้ายของดาวอาทิตย์วันที่ 13 ผ่านไป ดาวพุธค่ะมีการย้ายอีกครั้งเข้าสู่ราศีมีนดาวพุธที่โคจรเข้าสู่ราศีมีนเนี่ยนะคะดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะเป็นดาวเจ้าเรือนอริ โคจรเข้าไปพบเจอกับดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนกัมมะและดาวเจ้าเรือนปุตตะ เห็นไหมคะ กัมมะปุตตะ สัมพันธ์กับสุภะและก็อริอยู่ในเรือนสหัชชะ มองเห็นว่าเจ้าชะตาเองเนี่ยนะคะเป็นช่วงที่คุณก็อาจจะวิ่งเต้นหรือ บางคนนะคะก็จะมีการ วิ่งเต้นหรือว่ามีการติดต่ออะไรที่สัมพันธ์กับการงานมากขึ้นออกสู่สังคมที่สัมพันธ์กับการงานมากขึ้นหรือมีการเดินทางที่สัมพันธ์กับการงานนะคะ อาจจะมีโครงการหรืองานใหม่ๆโครงการที่น่าสนใจแล้วเราก็ออกหาข้อมูลในตรงจุดนี้มีแนวคิดมีความคิดที่อยากจะทำธุรกิจอยากจะหารายได้เพิ่มรายได้เสริมกำลังหาข้อมูลหรือกำลังออกไปเจรจาติดต่ออะไรเพิ่มเติมที่สัมพันธ์กับเรื่องการงานอย่างนี้ก็มีโอกาสเป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะคะ ดูโดยรวมแล้วเนี่ยเจ้าชะตาเนี่ยนะคะ ก็จะต้อง ดูแลเรื่องการเงินการทองดีๆแต่การงานก็จะมีโอกาสที่ขับเคลื่อนไปพร้อมกับการแก้ไขปัญหาไปในตัวนะคะดาวอังคารเนี่ยนะคะเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะและดาวเจ้าเรือนพันธุเนี่ยนะคะ โคจรอยู่ในเรือนอริเนี่ยนะคะสิ่งที่เราคาดหวังสิ่งที่เราตั้งใจทำเนี่ยนะคะแล้วรอผลลัพธ์ ที่คิดว่าจะต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้ดีเนี่ยบางทีอาจจะมีการ เลื่อนมีการล่าช้ามีการไม่เป็นไปตามอย่างนั้นก็ให้หันกลับไป ดูแลเอาใจใส่มาดูข้อบกพร่องข้อตกหล่นอะไรที่ ดูแล้ว ยังรู้สึกว่า ยังไม่ละเอียดพอก็ต้องกลับมาทบทวนดูแลใหม่นะคะ ทบทวนสิ่งที่เราทำใหม่ ให้มันมีความรัดกุมนะคะในการทำอะไรต่างๆแล้วผลเสียหายเกี่ยวกับงานของเราจะไม่เกิดขึ้นนั่นเองนะคะตรงจุดนี้ ส่วนเรื่องความรักความสัมพันธ์มองดูว่าจะเป็นช่วงที่เจ้าชะตาเองเนี่ยนะคะก็อาจจะมีการ เขาเรียกว่า พบเจอคนมากหน้าหลายตาเนี่ยนะคะในช่วงจังหวะนี้สำหรับคนที่เป็นโสดอาจจะมีโอกาส มีมิตรต่างเพศใหม่ๆที่น่าสนใจที่เรา ก็รู้สึกถูกใจนะคะหรือความรักก็มาในรูปแบบเพื่อน หรือเราอาจจะไปเจรจาไปติดต่อการงานอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็สัมพันธ์กับผู้คนมากหน้าหลายตาอาจจะรู้จักกันในวงงานอย่างเงี้ยก็เกิดความรักอย่างนี้ก็มี หรือเกี่ยวพันกับรักในวัยเรียนอย่างเงี้ยสำหรับนักเรียนนักศึกษา หรืออาจจะเป็นในลักษณะที่ว่า ถ้าเป็นคนที่มีคู่ครองคนรักอยู่แล้วเป็นช่วงที่เราอาจจะเดินทางร่วมกับคนรัก ไปนู่นไปนี่ด้วยกันบ่อยๆอย่างนี้ก็มีโอกาสเป็นไปได้นะคะสำหรับนักเรียนนักศึกษาถ้ารักในวัยเรียนก็จะต้อง มีขอบเขตนะคะให้เหมาะสมให้ความเป็นเพื่อนกันก่อนอย่างนี้ดีกว่านะคะก็จะไม่เกิดผลเสียหายอะไร อะไรที่จริงอะไรที่ แน่นอน มั่นใจอะไรก็ยังไม่ 100% ในช่วงจังหวะนี้ถ้าพบเจอความรักเนี่ยนะคะเพราะว่าจะอยู่ในช่วงที่ลุ่มหลงมัวเมากันมากกว่า ต้องรอให้จังหวะดาวที่ดีกว่านี้ถึงแม้ว่าดาวศุกร์เป็นมหาอุดนะคะแต่เจอกับดาวราหูอยู่เนี่ยมองเห็นว่าอย่างไรเนี่ยนะคะรอดาวราหูย้ายออกก็จะดีความรักความสัมพันธ์มันก็จะได้แบบเห็นเด่นชัดขึ้นหรือไม่ก็ดาวศุกร์ขับเคลื่อนไปนะคะข้างหน้า ไปอีกเนี่ยนะคะถ้าโดยเฉพาะถ้า เลื่อนไปสัก2ราศีก็จะดีกว่านี้นะคะเพราะฉะนั้นเจ้าชะตาไม่ต้องเร่งรีบในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะค่อยๆดู สำหรับคนที่โสดเนี่ยนะคะ ส่วนคนที่มีคู่มีแฟนก็ทำอะไรร่วมกัน มีอะไรที่จะต้องคิดต้องตัดสินใจอะไรร่วมกันงานก็อาจจะต้องได้ทำร่วมกันหรือมีการเดินทางการติดต่อการออกสังคมร่วมกันอย่างเงี้ยมีโอกาสสูง ก็จะเป็นในลักษณะแนวนี้ หลัง วันที่13ไปสุขภาพร่างกายก็จะ ค่อยๆดีขึ้นในระดับหนึ่งแต่ยังคงที่ต้องรักษาสุขภาพอยู่นะคะแล้วก็ ดูแลตัวเองไม่ประมาทในการใช้ชีวิตทำอะไรก็ให้มีสติ รอบคอบ ในการพูดในการเจรจานะคะแล้วคุณก็จะไม่ผิดพลาดนะคะและการงานของคุณก็จะขับเคลื่อนไปได้นะคะสำหรับวันนี้ก็จบลงแล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะสวัสดีค่ะ